ถ่ายวิดีโอ
เอ้า
ตอนนี้เรามาดูกิจการพันล้านนะครับ ท้องทุ่งนาตรงนี้นี่ผมที่ผมไม่ขายนะครับ ผมไม่ขาย เพราะว่ามันเป็นของคนอื่นนะ <laughs> บรรยากาศยามเย็นที่โคราชนะครับ ก็ ตอนนี้ไม่มีลมเลย ตามต้นไม้นะครับ ไม่มีลม อากาศจะสงบนิดนึง เงียบมากครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบเก้า ห้าโมง ห้าสิบนะครับ ที่ อ่า อำเภอประทายนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอประทายนะครับ เดี๋ยวพาไปดู บ่อ นะครับ ในที่สวนนาของผมนี่จะมีสองบ่อนะครับ จะมีบ่อโน้นอีกบ่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นบ่อนี้บ่อหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงบ่อที่ผมกำลังจะมานี่เป็น มันเหมือนมันเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ดูว่ามันจะมีน้ำไหมปีนี้ เพราะปีนี้มีน้ำครับพี่น้อง น้ำมีอยู่ มะม่วง ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า